ก็อดซิลล่าม่วงปะทะก็อดซิลล่าแดงอ้าวปะทะเจ้าไดโนเสาร์ร่างพิเศษนะผมมาพ่นแสงอุ้ยเอาละครับวันนี้ก็อยู่กับผมนายอาตี๋ปาแปงนะครับกับเกม Mecha Colosseum ประกอบสัตว์จักรกลต่อสู้กันในตอนที่ 8 กันแล้วนะครับผมสำหรับใน part ที่แล้วเราก็ได้ทำการลองใช้เจ้าออโรล่าจักรกลที่มีรูปร่างคล้ายๆกับเทพธิดาตัวนี้กันเลยนะใบมีดของเจ้านี่เรียกได้ว่ามีความแข็งแกร่งแบบสุดๆสำหรับในวันนี้เราก็จะมาทำการใช้เจ้าจักรกลก็อดซิลล่าม่วงมีหน้าตาที่โคตรเท่แล้วก็พลังที่แข็งแกร่งกว่าเจ้าออโรล่าซะอีกเดี๋ยวเราก็มาดูกันว่าเจ้าก็อดซิลล่าของเราตัวนี้จะสามารถผ่านไปได้ขนาดไหนกันนะถ้าพร้อมแล้วก็มาเริ่มเล่นกันเลยเถอะเริ่มมาก็จะมีอยู่2 skill แม่ skill ข่วนกับพุ่งชนถ้าดูจากค่า status เจ้านี่ก็จะมีเลือดที่อุ้ยมากกว่าเจ้าออโรล่านี่เกินครึ่งเลยนะส่วนพลัง defense ก็เพิ่มขึ้นไปอีกประมาณ500แล้วก็พลัง Attack ก็อุ้ยเยอะแยะพอสมควรอัตราการคิจะแค่ 50% ออโรล่านี่ 70% แล้วก็การบล็อกของเจ้าก็อดซิลล่านี่แค่ 30% ออโรล่าจะ 40% ก็เรียกได้ว่าน่าจะเน้นทางด้าน HP แล้วก็ Defense Attack มาแล้วจ้าเจ้าก็อดซิลล่าม่วงไปออกลุยด่านที่ 50ครับผมมาปะทะกับเจ้าฉลามครับผมอุ้ยตวัดพ่นนี่กระแทกอุ้ยติดบล็อกมาพลังข่วนธรรมดาโชว์ critical มาพลังนายยังกระจอกเพื่อนโอ้โหใช้แต่ skill ดักทางโดนรัวๆครับผม เฮ้ยพุ่งชนเอาข่วนก็ได้เพื่อน แม่โอ้โหโดนไม้ตาย อย่าข่วนตายครับผม ดักทางตลอดเวลาเลยนะโอ้โหด่าน51ทำไมใช้พลังน้อยกว่าเดิมอีกเดี๋ยวเราก็ต้องกลับมาทำการปลดล็อก skill ใหม่ตอนนี้เก็บได้ประมาณ23ชิ้นส่วน Atomic Fog หมอกปรมาณูพ่นพิษหมอกอะตอมสร้างความเสียหาย 120% อ๋อแล้ว skill อันนี้ล่ะสัตว์ประหลาดพุ่งชนอุ้ยโจมตีสร้างความเสียหาย 120% ส่วน skill แรกก็กรงเล็บธรรมดานะสร้างความเสียหายได้แค่ 100% เอาล่ะตอนนี้ปลดล็อก Atomic Fog หมอกพิษแล้วก็คราวนี้ใช้ชิ้นส่วน 15ครับผมโอ้โหไม่มีเดี๋ยวต้องไปหาชิ้นส่วนเพิ่มเล่นไปก่อนละกันนะด่านที่51เจ้าก็อดซิลล่าปะทะเจ้ามังกรนะผมนี่อุ้ยโดนกระพือปีกอย่าอุ้ยหมอกพ่นครึ่งหลอดนะผมเฮ้ยเจอพลังหมอกอะตอมโอ้โหระเบิดแม่สิ่งที่พ่นออกมานี่มีแต่ความรุนแรงทั้งนั้นเลยนะต่อไปก็ด่านที่52เจอกับเจ้าสิงโตมาโอ้โห ร่างจัดเต็มเฮ้ยพ่นไปโดนแรงอยู่ โดนพ่นอีกชนครับผมแม่เจ้าพวกนี้นี่มันเป็นร่างที่เสริมชิ้นส่วนพิเศษมาเรียบร้อยแล้วนะเฮ้ยโดนอีกเพื่อนมาหมอกพิษ ตายซะเถอะโอ้โหคราวนี้ก็ด่าน53แม่ใช้ค่าพลังที่เยอะขึ้นแต่ค่าพลังของเรานี่ 200,000 กว่าโคตรชิวครับผมโอ้ยโดนสะบัดพ่นไป ความร้อนสูงโดนอีกพายุเฮ้ยพ่นกลับ มาอุ้ยพลังเท่ากันแบบนี้แรงอยู่เพื่อน critical มาโอ้โหสะบัดอยู่นั่นแหละพลังพ่นปรืดเกือบตายปิดฉากด้วยท่าพุ่งชนโอ้โหโดนพายุเฮ้ยเกือบล่วงครับผม เดี๋ยวเราก็ขอไปหาชิ้นส่วนเพิ่มก่อนนะต้องไปที่ mission มาหาชิ้นส่วนก็อดซิลล่ากันที่โหมดนี้มาแล้วจ้าปะทะเจ้ามังกรนะผมมาพลังหมอกโอ้ยโดนกระพือเลือดไม่ลด <laughs> คราวนี้สู้กับเจ้าไดโนเสาร์หัวไดโนเสาร์นี่ใหญ่กว่าหัวเราซะอีกนะเฮ้ยเจอพลังโอ้ยเข่าครับผมพ่นไป สงสัยต้องพุ่งชนอุ้ยเสียเปรียบ skill นี่เรียบร้อย เลเวล3อย่าอุ้ยโดน โดนบล็อกนี่ลองใช้ไม้ตายกันหน่อยสิลำแสงก็อดซิลล่า อย่า โอ้โหระเบิดตายเจอออโรล่าครับผมคู่ปรับที่สูสีเอ้ยใบมีด เอ้ยสูสีจริงด้วยเอ้ยโดน skill ดัก <laughs> ตอนนี้ก็อุ้ยโดนอีกอ้าว เฮ้ย ค่อนข้างจะเสียเปรียบนะเนี่ยโอ้โหมันดักทางได้รัวๆเฮ้ยทำไมต้องยอม โดนอีกอ้าว แพ้เจ้าออโรล่าปะโถ เพราะ skill เรายังไม่ถึงให้ตายสิรับไปก่อน2 ชิ้นสำหรับในตอนนี้เราก็อุ้ยครบพอดีนี่ก็คือ skill หางแส้นะครับผมฟาดศัตรูด้วยหางทำให้เกิด damage 120% ปลดล็อกหางก็อดซิลล่าครั้งนี้นี่ ครบ3 skill อยู่ที่ความสามารถในการเป่ายิงฉุบกันแล้วนะเดี๋ยวคราวนี้เรามาลองเล่นในโหมดนี้บ้างละกันเจ้าคิรินร่างเทพดาร์คคิรินจัดไปสิเจ้าดาร์คคิรินปะทะกัน อย่าหางสะบัดอุ้ยระเบิดอู้ drop มาชิ้นหนึ่งเลยนะสุดยอดมาเลเวลที่2นี่ลำแสงพ่นอุ้ยสู้เจ้าคิรินได้อยู่ พุ่งชนเอ้ยหางสะบัด <laughs> ได้มาอีก1ชิ้นโอ้เก็บได้เรื่อยๆแบบนี้นี่สุดยอดส่วนตัวอื่นๆนี่ เราน่าจะสู้ไม่ได้นะดูอย่างอันนี้สิต้องอะไรเนี่ย power 15โอ้ยเราสามารถเลือกตัวที่เรามีอยู่ไปลงต่อสู้กันได้นะครับผมมาลองดูสิโอ้โห ก็อดซิลล่าม่วงปะทะก็อดซิลล่าแดงอ้าวโจมตีอัตโนมัติเอ้ยไม่ไหวครับผมอุ้ยตัวต่อไป ออโรล่า ต้องกดเองครับผมเฮ้ยโอ้โห พลังเพลิงแดง สามตัวนี้ยังสู้ไม่ได้เฮ้ยกระโดดถีบหนึ่งโอ้โหคนละชั้น <laughs> ยอมเลยนะแบบนี้เดี๋ยวเราจะต้องหาชิ้นส่วนเจ้าก็อดซิลล่าตัวนี้เพิ่ม อยากจะได้แบบว่า skill สุดท้ายกันนะใช้ประมาณ20ชิ้นต้องหากันให้ได้แป๊บหนึ่งกลับมาเจอกับเจ้าออโรล่าเลเวลที่4อย่าสะบัด มาต้องหาชิ้นส่วนต่อผมอุ้ยเรียบร้อย skill หางสะบัด โอ้ยไอฉลามสุดอึดลำแสงพ่น อย่าคิดที่เข้ารัวๆอุ้ยหางสะบัดอีกทีนึงเอ้ยยังไม่ตายอีกอึดนักนะแก อย่าโอ้โหจนไม้ตายมาจนได้ปิดฉากมัน เรียบร้อยยังไปต่อเนื่องเลเวล6ละเพื่อน skill โอ้โดนอีกโอ้โห โอ้ยแรงอยู่มากระแทกตาย เลเวล7ออโรล่ามาอีก อุ้ย เฮ้ย โอ้โหโดนเสียเปรียบขี้แรงอยู่มาอุ้ยโดนอีก จะไม่ไหวแล้วเฮ้ยโดนอีกทีตายแน่นอน โอ้โหเราก็เล่นมาได้เยอะอยู่นะมารับไป2ชิ้น3ชิ้นเฮ้ยแล้วก็มีอีก3ชิ้น6ชิ้นต้องไปให้ถึงกลับมาที่เลเวล7มา skill กระแทกหาง ยังไงเราก็เหนือกว่าถ้าไม่แพ้เป่ายิงฉุบเอ้ย skill อุ้ยลำแสง แม่ชอบใช้สีฟ้าใช่ไหมงั้นก็เจอ skill นี่โอ้ยสีม่วง โอ้โหเรียบร้อยเลเวล8อุ้ยปะทะเจ้าไดโนเสาร์ร่างพิเศษนะผมว้าย โดนโคตรแรง โอ้ยโดนแบบนี้อีกไม่ไหวเก็บ3ชิ้นส่วนแล้วก็อีกเลเวลหนึ่งต้องผ่านให้ได้เดี๋ยวเราก็ใช้ skill ลำแสงกันดีกว่านะ skill ลำแสงอย่า โอ้โหครึ่งหลอดไปดิ เป่าอีกทีนึงลำแสงก็อดซิลล่าอย่า ระเบิดไป สุดยอดได้มาอีก6ชิ้น ครบเรียบร้อยไหนดูสิโอ้โหก็ยังได้แค่16ชิ้นแม่ปลดล็อก skill นี้ไม่ได้นะน่าเสียดายเดี๋ยวเราก็โอ้โหมาปลดล็อกเจ้าดาร์คคิลินมาตัวนี้กันก่อน45ชิ้นส่วนอุ้ยแล้วก็เจ้าดาร์คคิลินตัวนี้รู้สึกว่าเราจะต้องประกอบชิ้นส่วนขึ้นมาใหม่กันนะจะต้องแข็งแกร่งกว่าเจ้าก็อดซิลล่าแน่นอนลองเล่นสักหนึ่งทีดูสิสีทองแบบนี้ดูสง่างามเท่ดีเหลือเกินด่าน 14 skill คิรินทองครับผมว้ายโดนปั่นก่อนลูกเตะสีทองโอ้ยมี skill เดียวครับผม <laughs> ยังกระจอกโอ้โหเดี๋ยวคราวหน้านี่โคตรเทพแน่นอน ต้องรอดูเอ้ย ไม่ไหวกลับมาเป็นก็อดซิลล่าตัวเดิมนำไป PK กันหน่อยนะ อุ้ยเจอกับเจ้าไตรเซราท็อปอู้ปะทะไตรเซราท็อปร่างเขียวอย่าหางสะบัด เฮ้ยโดนชนอุ้ยอันตรายนะเนี่ยอุ้ยแพ้ทางโดนเหยียบย่ำครึ่งหลอดอุ้ยแรงเกินเพื่อนมาพ่นแสงอุ้ยเอาละยิงไม่เข้าครับผมโอ้ยโดนขวิด โหดเกินไอตัวพิเศษขอเล่นเมกาเอกสักตาหนึ่งก่อนละกันนะด่านที่3ใช้กุญแจ โอ้โหปะทะเจ้าตัวนี้นี่เองนี่โดนก่อนอีก ดูสิ ยังไงก็ได้เปรียบอยู่ว้ายโดนเขาขวิด พ่นลำแสงมาพุ่งชนดีกว่า ขวิดกับพุ่งชนนี่ต่อไปก็ skill ธรรมดาแล้วกันนะ เพื่อความไม่ประมาทข่วนหน้ามัน แล้วก็ด่านที่4รับไข่ฟองใหม่กันเลยนะ ครั้งนี้ก็ขอใช้ลำแสงกันหน่อยลำแสงอย่า เฮ้ยโอ้โหไอ้นี่มันอึดเหลือเกินแม่ยังไม่ถึงครึ่งหลอดเฮ้ย สะบัดมาต้องพ่นแก๊สกันต่อเพื่อน คลิน้อยเหลือเกินนะเจ้าก็อดซิลล่าโอ้ยลำบากเอ้ยอันนี้คลิหนักอยู่ต่อไปก็กระแทกครับผม ทีเดียวรู้เรื่องได้รับ ไข่มาแล้วเพื่อนเราก็จะมาฟักเจ้าไข่นี่เลยนะมา speed up ได้มาแล้วจ้า โอ้โหเดี๋ยวก่อนนี่มันอะไรวะเนี่ยมีเจ้าตัวเล็กติดตามด้านหลังกันด้วยนะโอ้ เราก็มี2ตัวกันเรียบร้อยเดี๋ยวเราก็ลองรวมร่างกันได้ไหมเอ่ยจะกลายเป็นเจ้าไข่2ดาวจากนั้นก็โอ้ย12 ชั่วโมงออกไปแล้วจ้าเจ้าวิง2ดาวบวก HP ไปอีก 10,000 Defense บวก 3,500 Attack 2,000 หรือว่าเจ้านี่จะเป็นการเสริมโอ้พลังให้กับเจ้าเฮ้ยตัวแรกนี่แข็งแกร่งขึ้นเยอะดูสิเป็นยังไงกันบ้างเอ่ยสำหรับเจ้าก็อดซิลล่าม่วงตัวนี้สำหรับในคราวหน้านะครับผมเราก็จะมาเล่นเป็นเจ้าดาร์คคิลินคิลินแห่งความมืดสุดเท่ได้ประกอบร่างสักทีนะแม่คิดถึงเหลือเกินสำหรับใครที่อยากจะดูเจ้าตัวนี้นะครับผมยังไงก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกกันไว้ที่ใต้คลิปนะครับแล้วก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์คลิปนี้นะครับผมกดติดตามกดปุ่มกระดิ่งกันด้วยเพื่อที่จะได้เป็นกำลังใจนะครับให้กับพี่อาติในการทำตอนหน้านะครับผมในตอนนี้พี่ก็คงต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าไปละบ๊ายบายจู๊บจู๊บ